เราคิดว่ามันเป็นรูปแบบใหม่ในการนำเสนอแบรนด์ของ VVON SUGUNNASIL ละกันครับ ที่เรานำบ้านใน location ที่อยู่ ในเมืองอะนะครับ แล้วก็ปรับให้มันมีความ modern ด้วย แล้วก็ผสมผสานกับความ heritage อะไรเงี้ยครับ ก็หลายคนที่เข้ามาก็คงจะรู้สึกว่ามีความพิเศษในบ้านแล้วก็ในเสื้อผ้าลายของเราทั้งหมดครับ คอลเลคชันใหม่นี้นะครับ จริงๆ แล้วถ้าใครสนใจก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www vvonsugunnasil vvonsugunnasil.com หรือว่า ติดตามได้ทาง IG ของเรานะครับ VVON SUGUNNASIL Official ครับ